สวัสดีครับ วันนี้พบกับพระสยาม ปี 2518 องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ แต่ที่เห็นเงาวิบวับ พระองค์นี้ โดนล้างมาบ้าง ไปชุบใหม่บ้าง เข้าใจว่า เจ้าของเดิมเนี่ย 2-3 คนแหละ 2-3 มือที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่รู้ ว่าเนื้อเงินดูยังไง ดูเนื้อเงินไม่เป็น เกรงว่าจะเป็นกระไหล ก็มีการ ล้างดูกัน แช่ M100 บ้าง น้ำยาล้างเงินบ้าง น้ำยาล้างเงินก็มี บางยี่ห้อนะครับที่กัดได้ขาวขนาดเนี้ย เพราะว่ามันไม่แพง มัน 50 บาท 80 บาท ผมก็ใช้ประจำเพราะว่าผมเอามาล้างตลับเงิน พระผมก็ค่อนข้าง มีตลับเงินเยอะ เลี่ยมเงินไว้เยอะ องค์นี้ก็เลยโดนล้างมา น่าจะ 3-4 มือ สภาพก็เป็นที่เห็น องค์นี้มีสตอรี่นะครับ ตอนปิดมานี่มีสตอรี่ เพิ่งจะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เหรียญเนื้อเงินสภาพดี นี่ครับ เนื้อเงินที่ไม่ได้ล้าง สวยวิบวับ สภาพนี้ผมเห็นหลายองค์นะครับ สวยๆแบบนี้เห็นหลายองค์ ตัวนี้เป็นเนื้อเงิน ถ้ามาเทียบกันก็จะเป็นอย่างนี้เลย พระล้างกับพระไม่ได้ล้าง ทีนี้มาดูว่าดูกระไหล เนี่ยครับกระไหลเงิน แต่อย่างพิมพ์ใหญ่เนี่ย เราสามารถแยกได้ว่า องค์ไหนเป็นกระไหล องค์ไหนเป็นเนื้อเงิน แยกได้ เพราะว่าบล็อกบังคับ แต่พิมพ์เล็กเนี่ย บล็อกเนี้ย ถ้าเป็นกระไหลเงินก็มีครับ นี่ อย่างองค์ที่ซีลพลาสติกนี่ เป็นพิมพ์เดียวกันครับแต่เป็น กระไหล่เงิน เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับกับที่ซีลพลาสติกเนี่ย พิมพ์เดียวกันเลย แต่เป็นกระไหล่เงิน ตัวเนี้ย องค์ซีลพลาสติกนี่องค์กระไหล่เงินนี่จะ จมูกจะสึกนิดๆครับเห็นว่า เป็นทองแดงเห็นได้ชัด นี่ครับกระไหล่ทอง เป็นพิมพ์เดียวกัน กับองค์เนี้ยเป็นพิมพ์เดียวกันครับกับกระไหล่ทอง กระไหล่ทองก็ยังสวยอยู่ครับ องค์นี้กระไหล่ทอง จืดลงนิดๆมีผ่านการใช้มา เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ ส่วนทองแดงองค์นี้ก็เป็นพิมพ์เดียวกัน พิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันครับ เจ้าของเก่าถึงได้ สงสัยว่าเอ๊ะทำไม เป็นเนื้อกระไหล่หรือเป็น เนื้อเงิน ส่วนองค์นี้เป็นกระไหล่เงิน เป็นกระไหล่เงินนะครับ แต่องค์เนี้ย สององค์เนี้ย เปรียบเทียบดูดีๆจะมีความแตกต่างครับ แต่อย่างนี้ถ้าผมยังเห็นเหรียญเนี้ยผมสามารถตีได้เลยว่าเป็นกระไหล่เงิน ถ้าเป็นบล็อกนี้พิมพ์นี้ จะเป็นกระไหล่เงิน แต่ถ้าเป็นพิมพ์นี้ต้องดูให้ละเอียดครับ ว่าเป็นเนื้อเงินหรือ กระไหล่เงินถ้าเป็นพิมพ์นี้นะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์นี้ ผมสามารถ ฟันธงได้เลยว่า เป็นกระไหล่เงิน บล็อกนี้ผมเก็บไว้3องค์3เหรียญ เป็นกระไหล่ทองกระไหล่เงินแล้วก็ทองแดงเก็บไว้ ตั้งใจไว้ให้ลูกหลานครับ ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ผมก็เก็บไว้3เหรียญเหมือนกัน ก็ ตั้งใจไว้ให้ลูกหลานเก็บไว้ คือเก็บสวยครับ เก็บสวยไว้ให้ลูกหลานแต่ก็มีชุดนี้ก็มี จำหน่ายบ้างครับ บางทีต้องขอโทษกับ ท่านสมาชิกด้วยว่าเอ๊ะทำไม ผมไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ใน YouTube พอดี บอกตรงๆเลยว่าไม่ค่อยได้เข้าไปดูครับ คือพอลง YouTube แล้วก็ปล่อยเลยครับ ไม่ได้เข้าไปดูว่ากดไลค์เท่าไหร่คนดูกี่คนอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ได้เข้าไปดูครับขอโทษจริงๆ ถ้าสะดวก ยังไงสงสัยยังไง ID Line ได้ครับ เบอร์โทรของผมหรือไม่ก็ Facebook จะสะดวกกว่าเพราะ Facebook นี่ผมจะเล่นถนัดกว่า YouTube ผมต้องขออภัยจริงๆแล้วก็ ถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็ชลสิน สวนขำครับ Facebook นี้ คือถ้าติดต่อมาทาง Facebook ทาง LINE ทางโทรศัพท์เนี่ยผมค่อนข้างจะตอบไวกว่าแต่ถ้าเป็นทาง YouTube เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูครับ ก็เหมือนLINE กับ Facebook เนี่ยผมจะถนัด Facebook มากกว่า LINE ผมก็ไม่ค่อยเข้าไปดูหรอกนะครับ ไม่ค่อยได้สนใจเข้าไปดูเข้าไปเช็คข้อมูลเข้าไปดู เพราะว่า เล่น Facebook ซะเคย ถ้ายังไง สะดวกยังไงสอบถามยังไง สนใจยังไง ข้อความทาง Facebook สะดวกนะครับ ต้องขออภัยจริงๆวันนี้ก็ เป็นความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆซึ่งหลายคนน่ะรู้ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ กราบขออภัยณที่นี้ด้วยที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ ทาง YouTube วันนี้ก็ ดึกพอสมควรละ ขอเวลาพักผ่อนพรุ่งนี้ก็จะไป งานบวช ว่าจะไปงานบวช2วันทำไปทำมาก็3วัน พรุ่งนี้ก็มีส่งตัวนี้ ส่งให้กับมือเลยที่งานบวช อีก1เหรียญ ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ แล้วก็กราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม